ถึงฝนฟ้าจะกระหน่ำไม่หยุดแต่ว่ากองถ่ายละครสุดขยันก็ขอเร่งเดินหน้าทำงานไม่เว้นว่าง เพื่อส่งความสุขให้กับคุณผู้ชมทางหน้าจอช่อง 3 นะคะ โดยเฉพาะพ่อหนุ่มเนื้อหอมงานชุกคนนี้เลยค่ะ
พระเอกงานชุกบอย ปกรณ์รับใบสั่งจากผู้จัดคนสวยแห่งค่ายเวฟมีเดียคุณตู่ปิยวดีมาลีนนท์เตรียมทำหน้าที่ป้าดันแจ้งเกิดนางเอกน้องใหม่มารีเบอร์เนอร์ในละครรีเมคแววมยุรา ประเดิมด้วยการแนะนำให้พี่ๆนักข่าวรู้จักในงานบวงสรวงเมื่อเช้า ซึ่งนอกจากหน้าที่พี่เลี้ยงนางเอก เรื่องนี้หนุ่มบอยยังต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมไปมา ให้รับกับ2 character ที่ตกกระไดพลอยโจรทำเพื่อสลับขาหลอกสาวมั่นแววมยุราเกือบตลอดเรื่อง แถมละครแววมยุรายังถือได้ว่าเป็นงานหินของทั้งผู้จัดและผู้กำกับต้นชานนท์เพราะถ้าไม่นับบอย ปกรณ์อาเปียกพิสาร ตู่ภพธรเนยโชติกา และนักแสดงคุณภาพอีกหลายท่านแล้ว เรื่องนี้สองหัวเรือใหญ่ยังต้องช่วยกันทำหน้าที่บังคับหางเสือ พานางเอกมารีและดาราน้องใหม่หลายๆคน ตั้งไข่ให้แข็งแรงเพื่อก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงเต็มตัวจากเรื่องนี้ด้วยค่ะ
คนแบบพยายามมากๆอ่ะพยายามแบบเราขออะไรไปก็พยายามที่จะปรับให้เราอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจว่าถ้าเรื่องแรกมันก็ยากนะแต่ว่าน้องๆก็แบบไม่ท้อก็ที่แน่ๆก็คือมีตู่ภพธรนะคะแล้วก็มีน้องนิวเคลียร์ที่เล่นละครยาวเรื่องแรกแล้วก็ยังมีน้องนุชนะคะที่จะมาเล่นคู่กับตู่ภพธรแล้วก็มีน้องวาวาด้วยซึ่งจะเล่นเป็นเพื่อนสนิทของน้องเนยโชติกาในเรื่องค่ะนักแสดงใหม่เยอะพี่ต้น สู้ตาย
เหนื่อยหนักแต่สู้ตาย
ยังไม่ได้แกล้งค่ะก็ตอนนี้ก็ยัง
ยังอย่าเพิ่งชะล่าใจไปยังไม่สนิทมากครับก็ยังไม่กล้าแกล้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวคงมีเดี๋ยวต้องจัดหนักให้ซะหน่อยฮะใครที่เป็นนางเอกผมนี่ไม่รอดทุกคนครับ
พี่บอยเขาก็น่ารักดีค่ะเขาก็จะคอยแนะนำคอย
ไม่ถึงหน้าตาใช่ไหมโอเค <laughs> ก็คิดว่าอีกไม่นานนะครับได้ชมกันแน่ๆนะครับได้เห็นผมกับน้องมารีนะครับมาทะเลาะมากัดกันโอ้โหมันแน่นอนครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับกับแววมยุราครับผม